นามนี้ท่านได้แต่ใดมา หลวงปู่เทพโลกอุดร แท้จริงแล้ว ชื่อนี้ได้รับการเรียกขานจากพระโอรสในสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องราวตำนานของหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้น มีสอดแทรกอยู่แทบทุกเรื่องราวในอดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในเรื่องราวที่น่าพิจารณาอย่างยิ่ง คือเรื่องราวของพระภิกษุลี้ลับ ซึ่งทรงอภิญญาสมาบัติในรัชสมัยของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ในสมัยนั้น ประเทศไทยเรามีกษัตริย์ด้วยกันสองพระองค์ คือสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุที่มีกษัตริย์พร้อมกันถึงสองพระองค์ด้วยว่า ทางสมเด็จพระปิ่นเกล้านั้น เป็นผู้มากด้วยบารมี และมีความอัจฉริยะอย่างยิ่ง สมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นผู้รอบรู้ในวัฒนธรรมตะวันตก ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน เชี่ยวชาญในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ทรงให้หมอมิชชันนารีทำการผูกฝี เพื่อป้องกันฝีดาษในสมัยนั้นจนประสบความสำเร็จ ทรงเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องกล ทรงต่อเรือรบสองลำแรกขึ้นในประเทศไทย คือเรือรบอมรวดี และศรีอโยธยา และที่สำคัญเป็นที่เลื่องลืออย่างยิ่ง คือสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นผู้มีความเชื่อถือทางไสยเวทวิทยาคม จนเป็นที่ครั่นครามว่า สมเด็จวังหน้ามีวิชาเป็นที่ประจักษ์ เช่นการเสกใบมะขามเป็นตัวต่อ เป็นตัวแตนเป็นต้น มิใช่เพียงสมเด็จพระปิ่นเกล้าเพียงองค์เดียว ที่เชี่ยวชาญทางด้านกรมไสยเวทจนเป็นที่เลื่องลือ แม้พระราชโอรสของพระองค์ นามว่าหม่อมเจ้ายอดประยูรยศ ก็มีอัจฉริยภาพทางด้านนี้เช่นกัน เล่ากันว่าภายในวังของหม่อมเจ้า ทรงปลูกว่านต่างๆไว้มาก ทรงเลี้ยงเองและทรงชิมว่านที่ปลูกจนลิ้นดำ และเรียกกันว่า พระองค์เจ้าลิ้นดำอีกด้วย หม่อมเจ้ายอดผู้นี้เป็นพระราชโอรสของพระปิ่นเกล้านี่เอง ที่ทำให้เกิดนามโลกอุดรขึ้น โดยเล่าว่า จากการที่พระองค์ทรงแสวงหาครูบาอาจารย์ที่เป็นยอดแห่งแผ่นดินสยาม พระองค์ได้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ เพื่อให้รู้ทราบถึงข้อจริงในพระพุทธศาสนา จากการแสวงหาด้วยจิตที่มุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ทำให้พระองค์พบพระภิกษุลี้ลับรูปหนึ่ง โดยไม่ทราบชื่อเสียงเรียงนามของท่าน หากเป็นที่สังเกตว่าดูยังหนุ่มยังแน่น แต่ทว่าผมกลับขาวโพลนไปทั้งศีรษะ ทั้งมีสง่าราศี ดูแล้วบังเกิดความศรัทธาเป็นที่เจริญใจอย่างยิ่ง เล่ากันว่า พระภิกษุรูปนี้มีความสามารถในการทักทายดักใจ แก่หม่อมเจ้ายอดได้อย่างน่าอัศจรรย์ และเป็นที่ทราบว่าหม่อมเจ้ายอดมีความศรัทธาอย่างยิ่ง ถึงกับออกจากวังเป็นเวลาหลายๆวัน เพื่อเดินทางไปฝึกกรรมฐานกับพระอาจารย์ลี้ลับรูปนี้ หม่อมเจ้ายอดจะสำเร็จธรรมขั้นสูงสุดอย่างใด ยังคงเป็นปริศนาลี้ลับ ที่ไม่มีผู้ใดอาจจะรู้ได้ รู้ได้แต่ว่าในบันทึกของวังหน้านั้น ทุกคนล้วนรู้ดีในอำนาจจิต ในความเชี่ยวชาญทางกรรมฐานของสมเด็จวังหน้าในสมัยนั้น ตราบมาจนปัจจุบัน สำหรับเรื่องพระภิกษุลี้ลับนี้ เล่ากันว่า หม่อมยอดทรงถามพระนามของพระอาจารย์ที่สอนท่าน แต่พระอาจารย์นั้นกลับไม่ได้บอก เพราะเหตุจำไม่ได้ทางชื่อทางอายุ หม่อมเจ้ายอดจึงขนานนามให้ว่า พระโลกอุดร คือเหนือโลก เป็นผู้อยู่เหนือสมมุติทางโลกนั่นเอง พอเป็นที่สรุปเบื้องต้นได้ว่า ที่มาของนามโลกอุดรนั้น คงมาจากหม่อมเจ้ายอด เพื่อใช้ระลึกถึงพระอาจารย์ของท่าน และในเวลาต่อมาคำว่าโลกอุดร ก็เป็นที่นิยมเรียกพระอริยเจ้าลี้ลับ ไม่ว่าองค์นั้นจะเป็นองค์จริง หรือศิษย์ของท่านก็ตาม อีกปัญหาหนึ่ง คือการพบหลวงปู่เทพโลกอุดร หรือหลวงปู่ใหญ่นั้น จะทำได้อย่างไร เรื่องนี้กล่าวได้ว่า คนทั่วไปมักพยายามหาหลวงปู่จากภายนอก คือไปตามขุนเขาป่าดง ซึ่งอย่างนับว่าเป็นการหาที่ไม่ถูกต้อง ไม่ตรงทาง การหาหลวงปู่เทพโลกอุดร คือการกลับเข้าไปในใจตนเอง เพราะป่ารกช้าที่แท้จริง ก็คือใจของคนเรา การหาโลกอุดรนั้น คือการเดินเข้าไปหาความเป็นโลกอุดรในใจนี่ก่อน เมื่อพบโลกอุดรภายในใจแล้ว จึงจะพบโลกอุดรภายนอกนั้นได้ โลกอุดรมีอยู่ทั่วไป แต่คนไม่เข้าใจ ไม่มีวันได้พบ แม้ว่าผู้ใดเข้าใจในความหมายนี้แล้ว ย่อมกลับไปดูจิตใจของตนเอง จนค้นเจอโลกอุดรเป็นแน่แท้